เก๋ง SUV 5 ที่นั่งในงบไม่เกิน 5 แสนคุณพี่และคันนี้เป็นตัว Limited ด้วยนะคะ คุณพี่สภาพรถยังสวยรถมือเดียวประวัติศูนย์เลยค่ะ ด้านหน้าของกางเต็นท์นะคะเป็น Honda HR-V 1.8e ตัว Limited ปี 2017.18 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 130,000 โลเท่านั้น ไมล์ไม่เยอะค่ะคุณพี่ค่ะ คันนี้สภาพสวยพร้อมใช้งานเลย รายละเอียดเส้นสายตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูได้ในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์นะคะ คุณพี่คะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาสุวินทวงศ์นะคะ แล้ววันนี้นะหนูรีบมาอัปเดตรถเข้าใหม่ใครที่กำลังตามหา SUV นะคะ ซื้อสดในงบไม่เกิน 500,000หรือจะผ่อนเดือนละไม่เกิน 8,000 บาทคันนี้ได้เลยนะคะคุณพี่คะด้านหน้าของกางเต็นท์นะคะเป็น Honda HR-V นะ 1.8e ค่ะ ตัว Limited ปี 2017.18 รถมือเดียวนะคะคุณพี่ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 130,000 โลเท่านั้น ราคาดีมาก ๆ เลย 459,000 บาทนะคะคุณพี่ 459 ตกผ่อนเดือนละ 8,000 กว่าบาท กู้เต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะคุณพี่ค่ะ และได้เป็น SUV ไซส์ใหญ่นะ ไม่ใช่เก๋งอีโคคาร์นะพี่เครื่อง1,800เด้อ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆคันเลยนะว่าจะสวยขนาดไหน อันนี้ยังไม่ได้ขัดไฟนะ ให้เห็นสภาพแรกเข้าของเขาเลย ไฟด้านหน้าตัวนี้นะคะ เป็นโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบ ป้ายกรุงเทพมหานครนะคะ ตัวสีนะคะ คุณพี่ก็ได้เป็นโทนสีขาวนะ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนะ นี่ ขาวตัวนี้เป็นประกายมุกด้วย แต่ต้องขัดสีนิดนึงนะ จะได้เห็นได้ชัดนะคะคุณพี่ ตัวล้อแม็กนะสี two-tone นะเดิมแท้จากโรงงานเลย ตัวโช้คด้านในนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนหรือดัดแปลงจุด mark QC จากโรงงานยังอยู่ซุ้มล้อด้านในนะคะ ไม่มีสนิมรถใช้งานในกรุงเทพตามกิ๊บล็อกตรงซุ้มล้อต่างๆนะคะ ไม่มีหลุดลอกออกเลยนะคะ สภาพยังสวยอยู่เลยนะคะคุณพี่อ่ะมาในส่วนของตัวนี้เหมือนติดโครเมียมมาเพิ่มเลยนะสวยๆเลยนะคะหูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวคิ้วกันสาดมีมาให้แล้วทั้ง 4 บาน ที่เปิดประตูนะคะเป็นแบบโครเมียมกุญแจเป็นรีโมทเป็น smart keyless ปลดล็อกล็อกรถจากการกดปุ่มกดตรงนี้ได้เลยนะเปิดมาดูนะคะด้านข้างอันนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่ละนะเพราะฟิล์มเนี่ยสภาพแบบเสื่อมแล้วนะคะ กระจก part เดิม Honda ไม่มีการเปลี่ยนมาแผงความแผงประตูด้านข้างนะคะจะเป็นแบบหนังนุ่มๆเลยนะคะเหลี่ยมสันหัวน็อตนี่ด้านหน้า ประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายนะคะคมกริบชัดเจนเลยไม่มีรอยแกะไขบานพับประตูของเดิมนะคะ คุณพี่ขา scuff plate ด้านล่างของ HR-V มีมาให้จุดหลักๆคันสำคัญ ที่เวลากระเต็นพาดูตัวรถนะ จะให้ดูตรงสติกเกอร์ที่เขาติดมาตามโครงสร้างตัวรถนะ มาจากป้ายแดงไม่มีการพ่นทำสีค่ะคุณพี่ไม่มีการชน ถึงโครงสร้างแน่นอนนะคะ แล้วก็นี่แผ่นเพจอะไรก็ยังอยู่เลยนะคะคุณพี่คะหัวน็อตทางฝั่งประตูด้านหลังนะคะยังสวยอยู่เลยนะคะ มาในส่วนของประตูด้านหลัง ฝั่งซ้ายกันบ้างนะคะ กระจกนะคะ part เดิม Honda ไม่มีการเปลี่ยนแผงประตูด้านข้างนะ สภาพสวยปิ๊งๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของหัวน็อตด้านในนะคะ นี่คมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขบานพับประตูของเดิมนะคะ scuff plate อันน้อยๆก็ยังมีมาให้นะคะพี่ตัวซีลยางนะคะ ใช้งานได้ตามปกติเห็นไหม ตัวเสาหลักสำคัญของตัวรถนี่ก็ยังเป็นแบบว่าใสๆเลยนะเม็ดอาร์คให้พี่เห็นเลยนะคะ ไม่มีรอยทำสีมานะคะ เรียบรื่นสม่ำเสมอเท่ากัน ปึ๊บปึ๊บจากที่ดูของเดิมหมดเลยนะคะ คุณพี่มาเดี๋ยวพามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้าง ไฟด้านท้ายตัวนี้นะคะ ก็ได้เป็นแบบ LED นะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังและไฟเบรกตัวที่ 3 เสารับสัญญาณเป็นครีบฉลาม shark fin มาให้เรียบร้อยนะ ติดเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้อีก 2 จุดนะคะมาพร้อมกับตัวกล้องถอยมีมาให้นะคะ คุณพี่นี่เลยนะปึ๊บเปิดให้ดูโครงสร้างทางด้านท้ายนะจ๊ะ นี่ นะคะในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านท้ายคุณพี่ HR-V คือกว้างขวางมากๆเลยนะคะ เบาะด้านหลังสามารถปรับพับลงไปได้ราบเรียบเลยนะคะ 60-40 ด้วยนะคะ คุณพี่ขาอันเนี้ยราบๆลงไปเลย สามารถใส่ของได้เยอะถาดท้ายเนี่ยก็มีมาให้นะคะ ในส่วนของไฟด้านท้ายนะคะโค้ดเดิมไฟแท้ไฟเดิมเป็นของไทยโคอิโตะนะคะ ด้านท้ายก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หัวน็อตคมๆนะจ๊ะ นี่ ยังสวยอยู่เลยนะคะ ในงบไม่เกิน 500,000 พี่ถือว่าคุ้มเลยนะคะ ไฟด้านท้ายฝั่งนี้เหมือนกันนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนไฟท้ายมาเป็นของเดิมไทยโคอิโตะค่ะคุณพี่ถาดท้ายนะคะ มีมาให้ ดูในส่วนของนี่ ตัวนี้ก็ยังมียางอะไหล่อยู่นะ และที่เห็นนะซีลทานมะพร้าวเรามองเห็นได้ชัดเลย ไม่มีการเคาะไม่มีการพ่นสีทำนะคุณพี่ของเดิมหมดเลยนะจ๊ะ ถ้าเวลารถชนด้านท้ายมาเขาก็จะพ่นสีทับตรงซีลทานมะพร้าวนะคะ มาดูในส่วนของตัวรถนะคะ ทางฝั่งด้านขวาเนี่ยตรงนี้นะรอยบุบลักยิ้มไม่มีนะคะ คุณพี่โอ้เดี๋ยวต้องสั่งขัดสีให้ใหม่ละนะ เปิดประตูตรงนี้มานะคะ กระจก part เดิม Honda ไม่มีการเปลี่ยนมานะคะ คุณพี่เหลี่ยมสันหัวน็อตฝั่งด้านนี้ประตูด้านหลังฝั่งขวานะคะ คมๆชัดเจนเลยไม่มีรอยแกะไขบานพับประตูของเดิมนะคะ คุณพี่จ๋า scuff plate เนี่ยด้านล่างนะมีมาให้ตัวนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญนะหลักๆ ไม่มีการพ่นทำสีมาเบาะด้านในนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำตึงๆฟูๆเลยได้พรมกระดุมมาด้วยนะรอบคันเลยนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ไว้ใส่เอกสารมีให้ทั้งสองฝั่งและที่สำคัญคือ ถ้ามองเป็นเหมือนแบบไซส์อีโคคาร์พี่เปลี่ยนมาเป็นไซส์เนี้ยเหมาะเลย กว้างมากเข้าออกสะดวกสบายด้วยนะคะ คุณพี่คอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็จะดีไซน์แบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะคะ นี่ขนาดนี้เป็นแรกเข้านะยังใหม่อยู่เลยนะคะ มาเข้ามาดูในส่วนของ ประตู ฝั่งคนขับกันบ้าง นี่กระจก part เดิมเห็นไหมไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการแตกนะแผงประตูด้านข้างเป็นหนังนุ่มๆนะคะ ไม่มีการทำมานะคะ คุณพี่แล้วกระจกทั้งสองบ้านด้านหน้านะ กดพับออโต้ได้หูกระจกปรับพับไฟฟ้าได้นะจ๊ะเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งประตูด้านหน้าคมๆชัดเจนไม่มีรอยแกะไขเลยนะแล้วก็ดูในส่วนของเบาะด้านใน นี่ได้เป็นเบาะหนัง bucket seat อันนี้ที่เป็นเรียกว่า bucket seat คือเป็นการโอบรัดตัวเวลาเข้าโค้งเข้าโค้งลูกค้าไม่มีหลุดตกจากเบาะแน่นอน ปรับพับไฟฟ้าทางด้านคนขับนะคะ ถ้าเป็นตัวสเปค HR-V นะจ๊ะ กุญแจนะคะจะได้เป็นรีโมทแบบนี้ นี่กุญแจรีโมทจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ เข้ามาดูข้างในกันบ้าง ขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูนะ นี่ หน้าปัดหน้าจอนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นแบบอนาล็อกเต้นขออนุญาตปิดประตูก่อนนะ เพราะถ้าไม่ปิดประตูเขาจะไม่แจ้งเลยว่าเลขไมล์เท่าไหร่ จริง มันก็จะหมดโถเอ๋ย ดูเลขไมล์ เอามาในส่วนของด้านในนะคะคุณพี่อ่ะเดี๋ยวเต้นจะให้ดูเลขไมล์นะ นี่ ไมล์อยู่ที่ 130,000 โลอันนี้น้ำมันจะหมดนะ มันก็เลยแจ้งเตือนนี่ค่ะพวงมาลัยนะคะ คุณพี่หุ้มหนังไม่มีลอกล่อน มี cruise control มี paddle shift ที่พวงมาลัย ไฟด้านหน้าปรับออโต้ได้เลยนะคะ ที่ปัดน้ำฝนก็ปรับออโต้ได้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นประวัติการเข้าศูนย์นี่เห็นไหม เข้าศูนย์ Honda ตรงเป๊ะนะคะคุณพี่ประวัติการเข้าศูนย์ตรงตลอด ได้หน้าจอ touch screen เชื่อมต่อบลูทูธได้แต่ Apple CarPlay ยังไม่รองรับนะ เพราะเป็นรถปี 2014 นะจ๊ะ อ่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นที่เสียบพวก USB และ HDMI นะคะ ไฟฉุกเฉินตึกๆ อยู่ตรงนี้นะคะ แอร์ได้เป็นออโต้ ตัวแอร์ที่เป็นออโต้ตรงนี้เขาก็จะเป็นแบบ touch screen ด้วย นี่ เป็นแบบ touch screen นะ เรียบๆระบบ push start อยู่ตรงนี้ ตัวเกียร์นะคะไม่เกะกะขวางทางเลยนะเห็นปะ หัวเกียร์ไม่มีลอกล่อนนะคะ มีทั้งหมดโหมดสปอร์ตนะ ช่วยในการขับขี่แบบเร่งแซงนะคะเล่น paddle shift ที่รอบเครื่องที่พวงมาลัยนี่ได้นะ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีมาให้นะคะ ที่วางแก้วน้ำมีมาให้อีก 2 จุดนะจ๊ะ ตรงนี้ด้วย เก๊ใส่ของนะคะตัวนี้ก็จะมี นี่ เก๊ใส่ของอีกจุดหนึ่งนะคะ คุณพี่ แล้วตัวนี้ก็ตัวแอร์นะคะ คุณพี่โหเย็นฉ่ำถึงใจเลยนะกระจกด้านหน้าตัวนี้ มีไฟให้ด้วยนะ ไฟด้านใน ตรงกลางนะ ติดปกตินะคะนี่ คุ้มมากนะคะคุณพี่กระจกมองด้านหลังตัวนี้ก็ได้เป็นแบบตัดแสงแบบออโต้ให้ด้วยนะตัดแสงออโต้คือสมมุติว่ามีรถนะคันด้านหลังเนี่ยเปิดไฟสูงมาหรือรถที่มันสูงกว่าเราอ่ะส่องเข้ามาที่กระจกนี้ก็คือช่วยตัดแสงเราจะได้ขับแบบว่าปลอดภัยอ่ะลูกค้าแสงไม่แยงตาจ้ะมาในส่วนนี้เดี๋ยวกางเต็นท์จะพามาชมเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าว่าสภาพเครื่องยนต์เนี่ยใหม่กริบรอบคันไหมนะคะไปดูกันเลยอ่ะแต่นี่เห็นสคบ นี่ limited เห็นปะของแท้แน่นอนลำดับที่2ด้วยนะคะ ไปดูเครื่องยนต์กันเถอะ มาในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.8 เครื่องเดิมแท้จาก Honda ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องนะเลขโค้ดเครื่องพี่ดูได้เลยตรงนี้นะคะตรงตามเล่มที่คุณพี่ได้รับนะจ๊ะนี่ นะคะตามเล่มสีฟ้านะพี่ได้แบบนี้ไปเลยนะคะ คุณพี่จ๋านี่เครื่องเดิมนะพี่ขาถ้าถามในเรื่องความประหยัดน้ำมันหนูต้องบอกเลยว่าไม่นะมันจะเป็นเครื่องยนต์เดียวคล้ายๆกับพวก Civic เลยมันเครื่อง 1.8 การออกตัวพุ่งแรงนะคะคุณพี่ตามข้อต่อตัวสายไฟตัวข้อต่อตัวท่อต่างๆจะมีจุด mark จากโรงงานยังอยู่นะคะคุณพี่จ๋าคันนี้นะไม่มีการถอดออกนะคุณพี่ลองมาเช็คดูได้นะให้ช่างเข้ามาดูก็ได้รถสภาพสวยเลยนะคะเบรก ABS อะไรนะคะมีมาให้ครบก่อนออกรถไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่นะคะแล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ยกลูกใหม่กันไปเลยนะคะคุณพี่คะเหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะทางฝั่งฝากระโปรงด้านหน้าฝั่งซ้ายนะคะคมๆชัดเจนไม่มีรอยแกะไขเลยนะคะคุณพี่ไฟแท้ไฟเดิมนะคะคุณพี่ตัวนี้ก็จะเป็นโค้ดไทยโคอิโตะนะจ๊ะนี่นะคะไม่มีการเปลี่ยนมาคานด้านหน้ารับประกันไม่มีบิดเบี้ยวหรือการชนหนักมาค่ะคุณพี่ขาของเดิมหมดเลยนะฝั่งด้านนี้เหมือนกันนะคะก็จะเป็นโค้ดไทยโคอิโตะแบบนี้นะคะหัวน็อตนะจุด mark QC ยังอยู่เลยเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งฝากระโปรงด้านหน้าฝั่งขวาค่ะคมๆชัดเจนไม่มีรอยแกะไขอุปกรณ์โครงสร้างเดิมหมดค่ะเม็ดอาร์คให้เห็นแบบชัดเจนเลยแผงกันความร้อนด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลยรถสภาพสวยจึ้งนะคะพี่จ๋ามาคันนี้ขอย้ำสเปคกันอีกทีนะคะเป็น Honda HR-V นะคะ 1.8e ตัว Limited ปี 17.18 นะคะราคาดีมากๆนะคะ 459,000 บาท รอคุณพี่มาจับประจองเป็นเจ้าของอยู่นะคะคันนี้เครดิตดีกู้เต็มฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อหากางเต็นท์ได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลย 064-554-6469 โทรก็ได้แอดไลน์ก็ได้ค่ะตอบตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับวันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย